ไอ้ก่อนแยกอ่ะมันมีประเด็นก่อนไปถ่ายมหาลัยเขามันไกลจากบ้านไงแล้วก็ถามพี่ผมนอนห้องพี่ได้ไหมเขาเขาเขาตะแคงเขาตะแคงมาตะแคงก็เอามือมากอดก่อน
เออ อ่า อ่าใครจะบ้าน กอเกียอ่ากอเกีย อ่าอ่า
ไอ้เราก็คิดว่าคงละเมอแหละ
อ่าคนละมือเลยอ่า
คงละเมอแหละสักพักเขาก็ค่อยๆลูบลง
เอาลงลง
ไม่เคยซ้ำคืนไม่เคยซ้ำคน
ไม่ ไม่ทับคนเลยคือแบบ
ทุกคืนเปลี่ยนคนหมดเลยตอนนั้นมีหอดีกว่ามีหอกับเพื่อนนะ
อ่า เออมีหอ อ่ามีหอเพื่อนนะ
หารกันอยู่แต่เหมือนผมจ่ายค่าห้องฟรีผมนับวันที่นอนห้องกับตัวกับเพื่อนได้เลยเรียนห้าปี
เออ ห้าปีปกติเขาเล่นกี่ปี
สี่ปีผมห้าปีครึ่งจบซัมเมอร์
ติด สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในรายการทอล์คกับนายนะครับ อี พี นี้ครับถึง อี พี ของบอลแล้วครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมบอลครับผม
แต่ชื่อจริงดิชื่อจริงชื่อจริงมา
อ๋อ ทัชเทพแซ่ตั้นครับผมก็ตอนนี้อายุยี่สิบหกปีจะยี่สิบเจ็ดแล้ว
อ่า อ่า โอเคครับก็ไล่มาก่อนเลยตั้งแต่เป็นคนภาคไหนครับเกิดจังหวัดไหน
ผมเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่กำเนิดครับเกิดกรุงเทพใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพแต่มีช่วงวัยเด็กที่ไปแม่กลอง
อ่าแม่กลองนิดนึง
ครับไปนิดนึงแล้วก็กลับมากรุงเทพเหมือนเดิมครับ
แล้วก็เรียนตั้งแต่อนุบาลเลยเรียนกรุงเทพหมดไหมหรือว่า
อนุบาลเรียนอยู่กรุงเทพโอ้ผมย้ายโรงเรียนเยอะ
ได้เยอะเหรอเอาไล่ไล่ไล่เลยไล่เลย
ย้ายย้ายเยอะเยอะ อนุบาลอนุบาลเรียนโรงเรียนเดียวอนุบาลเดลล่าปหนึ่งไปเข้ากรพิทักษ์อยู่ได้ประมาณปสอง
อ่า อ่า
แล้วผมก็ย้ายพิจารณานุกูลเลยสักอย่างจำไม่ได้อยู่ที่แม่กลองย้ายไปที่แม่กลองเสร็จก็กลับมากรุงเทพต่อ
อืม ปอไหนปอไหนกลับมา
กลับมากรุงเทพตอนปสี่
ปอสี่อู้ย้ายย้ายไปเลยเลยนะ
ใช่ย้ายเยอะมากพี่ปสี่ย้ายมาพิชนกพิชนกก็เรียนแต่ปสี่ปห้าปหกค่อยไปเข้ามัธยมที่มัธยมประสิงห์
อ่า อ่านั่นคือยาว
อันนั้นคือยาวเลยหกปีเลยมัธยมประสิงห์หกปี
จบมหกถึงมหกเลย
ใช่ครับมัธยมประสิงห์หกปี
แล้วก็ จบจากที่นั้นแล้วไปเรียนไหนต่อ
มหาวิทยาลัยที่หอการค้าอันนี้ก็ที่เดียว
เรียนกี่ปีอันนี้
เรียนห้าปี
ห้าปีปกติเขาเรียนกี่ปี
สี่ปีผมห้าปีครึ่งจบซัมเมอร์
ติด ติด F ติดอะไรด้วยหรือว่า
โอ้ปีหนึ่งอ่ะ
อ่า
ผมติด F ทุกตัวที่ลงประมาณสิบกว่าตัว
ปีหนึ่งคือติดเลย
ติดเลย F ทุกตัวที่ลง
เอาป้าไล่เริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งเลยปีหนึ่งเกเรไหมหรือว่าไม่
ปีหนึ่งเกเร
เริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งคือเกเรเลย
ปีหนึ่งเกเรมากไปหนักกิจกรรมไปเป็นอ่าดาวเดือน
เอาปีหนึ่งคือได้เป็นดาวเดือนเลย
ใช่ครับก็ไปประกวดดาวเดือนเลยก็เข้าไปประกวดเลยไอ้ช่วงแรกๆอ่ะมันก็ซ้อมตอนเย็นเลิกเรียนซ้อมถึงกลางคืนแล้วก็ก่อนหน้านั้นมันก็มีเชียร์อีกก็ไปทั้งเชียร์ทั้งซ้อมดาวเดือนพอมันจบกิจกรรมมันก็มันชินพี่มันชินกับได้ทำกิจกรรมก็ไปเที่ยวร้านเหล้า
อ่า มา อ่าคือแบบว่าไม่ค่อยสนใจเรียนแล้ว
ใช่ไม่ไม่สนใจเลยก็ไปเที่ยวร้านเหล้ากับเพื่อนทุกคืนเลยทุกคืนเลยกลับมาก็
อ่า
นอน
นอน
ตื่นไม่ไปตื่นไปเรียน
ไม่เรียนคือแบบใช้ชีวิตกลางเหมือนแทบจะเที่ยวกลางคืนกลางวันมานอน
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช้ชีวิตกลางคืนอย่างเดียว
เป็นอย่างนี้นานไหม
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเนี่ยถือเต็มเลย
ปีหนึ่งปีหนึ่งเต็มเต็มเลย
คือตอนนั้นก็เป็นดาวเดือนด้วย
ใช่ครับ
คือแบบปีหนึ่งเต็มเต็มปุ๊บ
เต็มเต็ม
แล้วเป็นไงบ้างปีหนึ่งติดเยอะขนาดนี้
พอมันติดเยอะก็ปีสองมันก็เลยรู้สึกว่ามันหายไปแล้วปีหนึ่งคือมันเสียเวลาฟรีไปปีหนึ่งก็เริ่มปรับปรุง
อ่า อืม ไออันนี้ผมไม่เคยเรียนนะผมอยากถามวันนี้การติด F เนี่ยคือเราต้องไปแก้สูตรหรือไปแก้อะไรหรือไปแก้ไง
มันมีติดสองแบบพี่
อ่า
มันมีดี กับ F
อ่าอ่า
ไอ้ D เนี่ยคือผ่านนะแต่ผ่านแต่เกรดไม่สวย
ผ่าน เก็บไม่สวยคือต่ำ
ใช่แต่ไอ้ F เนี่ยคือไม่ผ่านแต่มันคือให้ลงเรียนใหม่
เออ อ๋อต้องโรงเรียนใหม่
เท่ากับที่เรียนมาทั้งหมดที่จ่ายตังไปอันนั้นคือเสียฟรี
อ่า อ่า เสียฟรีไปเลย
เสียฟรีไปเลย
แล้วคือต้องโรงเรียนใหม่
ต้องลงเรียนใหม่สำหรับมผม
ปีแรกนี้คือติดกี่ปี
ปีแรกผมติดประมาณสิบกว่าตัว
ไม่ปี คือต้องโรงเรียนใหม่สิบตัวเลยโอ้โห
ลงใหม่สิบกว่าตัว
แล้วใช้เวลาเสียเวลาไปเลย
ก็เสียไปหนึ่งปีเต็มๆ
อ่าสมมติว่าอันนี้คือปีแรกไม่ผ่านเราก็ต้องลงเรียนปีแรกใหม่ถูกไหมหรือว่าไม่
เอ่อไม่ไม่ครับเราก็จะไปปีสอง
ไปปีสองแต่เราก็ต้อง
แต่แต่เราต้องมาเก็บไอ้พวกตัวที่เราตกเนี่ยทีหลัง่
อาก็
ก็ก็เลยฟรีเสียฟรี
ก็ไอ้พวกนี้ก็ต้องเก็บเพื่อให้ไปปีสองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ปีสองนี้เป็นไง
ปีสองก็ดีกว่าปีหนึ่งแต่ยังเละเทะอยู่
อ่ะ เรียนเทอยู่
ยังเละเทะอยู่
ปีสองติดกี่กี่ตัว
ปีสองประมาณหกตัวครับเพราะว่าปีสองเนี่ยปีหนึ่งอ่ะมันเป็นเฟชชี่
อ่า
เด็กเฟชชี่แต่ปีสองเนี่ยผมไม่เป็นพี่วากก็จะมีไปซ้อมด่าเขา
อ๋อซ้อมด่าเขา
ซ้อมวากเขาไปหนักกิจกรรมเหมือนเดิม
หนักกี่กรรมเหมือนเดิม
หนักกิจกรรมในเทอมแรกเหมือนเดิม
อ่า
ก็เลยเทอมแรกก็เลยติด F เยอะพอเทอมสองก็ไม่ติดแล้ว
เทอมสองก็เริ่มดีขึ้น
ใช่ครับพอเข้าปีสามเท่านั้นแหละคือคิดได้แล้วโตแล้ว
ปีสาม ปีสามคือไม่ยุ่งไม่มีแล้วแล้ว
ต้องไปเรียนถ้าไม่ไปเรียนอย่างน้อยต้องผ่านขอให้ผ่านจะว่าเกรดดีเกรดอะไรก็ได้ขอผ่านก็เลยหลังจากนั้นไม่มีตัวไหนที่ตกอีกเลย
ปีสามนี่คือเริ่มดีแล้ว
ใช่ครับปีสามเริ่มดี
ปีสี่นี่เริ่มฝึกงานไหม
ปีสี่เนี่ยผมยังไม่ฝึกงานเพราะปีสี่มันคือช่วงที่โดนโควิดพอดีของผมช่วงโควิดปลายๆได้
อ่า
เรียนแบบออนไลน์
ออนไลน์อ๋อปีสี่คือเรียนออนไลน์
ครับปีห้าทั้งปี
อัน ปีห้าเราก็เรียนไปเลยทางออนไลน์อันนี้คือในในเขาเรียกใน part ของการเรียน
ครับ
อีก part หนึ่งก็เห็นหน้าตาบอลอยู่แล้วโคตรหล่อสาวเยอะไหมเอาสาวเยอะไหมในในช่วงนั้นนะช่วงนั้นนะ
โอ้ ตอนนั้นมีหอดีกว่ามีหอกับเพื่อนนะ
เออมีหอ เอามีหอเพื่อนนะ
หารกันอยู่แต่เหมือนผมจ่ายค่าห้องฟรี
เออ เออทำไมล่ะ
ก็ผมไม่ได้นอนกับมันเลยสักคืนสมมติหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเต็มผมผมนับวันที่นอนห้องกับตัวกับเพื่อนได้เลย
เออ คืออ่า อ่า คือแบบว่าเราก็มีแบบว่า buddy นอนด้วยกัน
ใช่
แต่ว่าเรามีสาวอ่ะเหมือนมีสาวแม่งไปนอนห้องสาวอย่างเดียวเลย
ใช่ มันก็ไปนอนคนนู้นคืนนี้คนนี้มันก็ไปเรื่อยเลย
อ่า อ่า เยอะช่วงเยอะสุดเลยไม่ซ้ำหน้าเลยปีไหน
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่งคือเหมือนว่าเข้าไปแบบเจอแบบว่า
ไม่เคยซ้ำคืนไม่เคยซ้ำคน
ไม่ ไม่ซ้ำคนเลยคือแบบ
ทุกคืนเปลี่ยนคนหมดเลย
อ่าโอ้โหสัตว์นั่นคือสุดเลยนะเป็นเด็กในวิไลไหมหรือว่าเป็นเด็กที่แบบไปเที่ยวเจอ
เด็กในมอด้วยแล้วก็เด็กที่เที่ยวเจอด้วย
อ่า อ่านั่นคือปีหนึ่งคือแบบปีหนึ่งคือแบบคือแบบเละตุ้มเป๊ะเลยใช่ไหม
ชั่วมาก ใช่ครับเละเละเละมาก
แล้วก็แล้วก็เริ่มจากนั้นก็เริ่มมีแฟน
ใช่หลังจากนั้นก็เริ่มมีแฟน
เริ่มมีแฟนก็เริ่มหยุดเรื่องนี้หรือว่ายังมีบ้าง
ใช่ครับ นิดนิดนึง
นิดนิดอ่ามี โอเคอันนั้นปุ๊บแล้วก็อันนี้คือ part ผู้หญิงแล้วมีมีมีแบบแสดงละครหรือมีอะไรไหม
ไอไอพวกแสดงละครอ่ะมันคือก่อนที่ผมจะเข้ามหาลัย
อ่า ก่อนเนี่ย
มันคือช่วงที่เพิ่งจบม
อ่า
หก
อ่าไอไอเรื่องที่พวกพี่แซวกันที่แบบว่าที่จะโดนนั่นอันนั้นคือช่วงไหน
อ่ะ อันนั้นคือช่วงก่อนเข้ามหาลัยก่อนปีหนึ่งอีก
ก่อนเข้ามาเลยก่อนไม่หนึ่งอะ
ใช่
ไป cast เพราะหน้าตาเราหล่อเราก็ไป cast ใช่ไหม
ถ้ายอมเสียตูดเนี่ยเป็นดารา
<laughs>
มันใช่ช่วงช่วงนั้นอ่ะมันเขามีประกาศรับสมัครพอสมัครไปเนี่ยเขาให้ไปเจอหน้าแบบไปเจอตัวจริงแต่ก่อนไปเจอตัวจริงอ่ะเขา
อ่า เจอหน้าอ่าอ่า
call วิดีโอมา
อ่าเขาคอเขาคอมาก่อน
ใช่เขาจะ call วิดีโอมาเลยแบบดูหน้าล้างหน้ามาหน้าสดเก้าสิบองศาเช็คเช็คหมดเลย
อ่าอ่านะอ้าวคือแบบว่า คือแบบมึงห้ามแต่งหน้าเลยอ่ะ
ใช่
วันนี้เพิ่งรู้นะทุกคนนี่เพิ่งรู้นะคือแบบโทรมาบอกมึงต้องไปล้างหน้า
ใช่เช็คก่อน
เช็คเลยเช็คเลยเป็นไง
เช็คเลยเขาก็ให้เอียงนู่นเอียงนี่แล้วก็ให้ดูพอได้พอพอผ่านปุ๊บเขาก็จะให้ไปเจอที่เออเขาเรียกว่าสังกัดมีคุยเรื่องนู่นเรื่องนี่แล้วเขาก็จะให้ไปแบบไปทำร่างกาย
เออ เออ อ่า ไปทำร่างกายไว้หุ่นต้อง firm หุ่น
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนั้นแค่ไป test เฉยๆไป test เฉย
ใช่ครับ
ไม่ไม่ดีดีไหมดีว่าตอนนั้น
ถือว่าดีไหมถือว่าดีครับแล้วก็ได้เล่นได้มีโอกาสไปเล่นซีรีส์กับเขาเรื่องหนึ่ง
อ่า เรื่องเรื่องหนึ่งเลยอ่ะ
เรื่องเดียวเรื่องเดียวแต่เป็นแบบแค่ตัวรอง
ตัวรองแบบมันผ่านผ่านไหม
ตัวเพื่อนตัวเพื่อนตัวเพื่อนตัวเอก
ออกเยอะไหม
ไม่ไม่ค่อยเยอะครับไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะแค่แบบว่าเป็นแบบว่าตัวรองเพื่อนก็แค่ไปแสดงอ่ะแสดงดีไหมไอ้เพิ่งมีมีเขามีให้ตังค์ไหมช่วงนั้น
ใช่ใช่ มีมีมีให้ครับ
อันนั้นเยอะไหมพูดถึง
อันนั้นไม่เยอะไม่เยอะ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณพูดได้ไหม
โอ้สองพันกว่าๆเอง
อ๋อแค่แบบว่าเป็นเป็นฉากฉากไปประมาณนั้น
ไม่เยอะ ใช่ครับใช่
ถ่ายนานไหม
เขาให้ผมไปอ่ะตั้งแต่หกโมงเช้าได้ถ่ายจริงๆบ่ายสามบ่ายสี่
โอ้โหมันให้ไปรอแบบรอนานเลยนะ
ใช่รอนานมาก
แต่แล้วนั่นแหละกว่าจะเป็นนักแสดงมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงมันต้องไปรอเกิดเขาเอ้ยคิวนี้พร้อมก็สามารถได้ถ่ายไงก็ประมาณนั้นนี่พักนักแสดงตอนนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงได้แยกย้ายกับเขา
ไอ้ก่อนแยกอ่ะมันมีประเด็นก่อน
เออ อ่ามีประเด็นนิดนึง
มันจะมีรุ่นพี่ในสังกัดคนหนึ่งอันนี้เขาก็เป็นเกย์ไอเราก็เป็นเด็กซื่อๆ
เออ เออไม่เด็กซื่อๆ
ไอเราเป็นเด็กซื่อๆไปถ่ายมหาลัยเขามันไกลจากบ้านไงแล้วก็ถามพี่ผมนอนห้องพี่ได้ไหม
เออ อ่าใครจะบ้าน อ่าแล้วก็เราก็แบบเพื่อนเพื่อนชายอ่ะแฟร์
เออ ผมผมคิดว่าผมคิดว่าเขาเป็นเกย์ก็เรื่องของเขาแต่เขาคงเห็นกูเป็นน้องอ่ะพี่ผมน้องพี่ได้ไหมผมกลับบ้านแม่งโคตรไกลเลยพี่ผมก็ไปขอน้องเขาพี่เขาก็ให้นอนนะก่อนถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรเสร็จก็มานอนของพี่เขาไอเราก็ผู้ชายอ่ะก็คิดว่าไม่มีอะไรอาบน้ำนอน
ๆอ่า อ่า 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 อ่า
เที่ยงคืนกว่าๆเกือบเที่ยงคืนเลยผมไม่ชัวร์เวลาเขาเขาเขาตะแคงเขาตะแคงมาตะแคงก็เอามือมากอดก่อน
อ่า อ่า กอเกียร์อ่ากอเกียร์ อ่า
ไอเราก็คิดว่าคงละเมอแหละ
อ่าคนละมือเลยอ่ะ
คงละเมอแหละสักพักเขาก็ค่อยๆลูบลง
เอาลงลงไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยตอนนั้นผมว่าพี่ พี่ทำอะไรอันนี้อันนี้คือโดนกับรุ่นพี่ก่อน
<laughs> อ่ารุ่นพี่ก่อน
ใช่แต่มันมันไม่ได้เชิงแบบเขาจะมาขอเราแต่ตัวหัวหน้าเขาจะเป็นแบบอ่าคุย
อ่าคุย
แล้วแล้วมันดูมันเป็นการคุยที่
ไม่ดี
มันทำให้เราคิดไปแบบนั้นได้
อ่าสองแง่สองง่ามประมาณอ่าประมาณนั้น
สองแง่สองง่าม ก็เลยพอถ่ายกับเขาเสร็จช่วงนั้นก็เป็นดาวเดือนพอดีก็เลยยุ่งกับดาวเดือนผมก็เลย
อ่า ก็เลยเหมือนตัดเหมือนตัดตัวนั้นเลย
ตัดตัดเลยตัดเลยคือแบบมองว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยกับเส้นทางนี้เท่าไหร่
อ่าก็ อ่าไม่ค่อยจะพอไปอ่าก็ช่วงปีสี่ปีห้านี่คือเรียนออนไลน์
ปีสี่ปีห้าใช่ปีห้าผมเรียนออนไลน์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าแล้วก็หลังจากจะจบช่วงนั้นติดเอ้ยก่อนจะฝึกงานได้เราจะรู้ไหมว่าเราติดเอฟติดอะไรรู้ไหม
ใช่ครับผมผมรู้ผมรู้
อ่า
ผมจะรู้ทุกตัวเลยแล้วก็แต่ตอนนั้นมันโชคดีที่มันเป็นเรียนออนไลน์สอบมันก็สอบออนไลน์ผมก็โกงข้อสอบแม่งเลย
อ่า ก็ว่าสอบมันเด็ก
ภาษาอังกฤษอ่ะเขาให้สอบเขาให้ต้องผ่านสมมติมีห้าสิบข้อต้องผ่านสี่สิบข้ออย่างเงี้ยผมก็แปลแม่งหมดเลย
อ่า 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 แปลไปอ่านภาษาไทยเลยง่ายๆเลย
จริงๆผมให้คนอื่นทำให้
อ๋อให้คนอื่นบอลคือบอลมีเด็กอยู่แล้วบอลให้สาวทำให้
ผมให้คนอื่นทำให้เลยแล้วก็ข้อสอบไหนก็ไป
อ่าก็
search เอาก็
เจอหมด
เจอหมด
แล้วติดไหมตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีจะจบแล้วตอนนั้นมีติดอะไรบ้างไหม
ตอนตอนนั้นผมเคลียร์หมดแล้ว
เคลียร์หมดแล้วแล้วถึงได้มาฝึกงานที่นี่อ่าตอนนั้นที่จะเลือกฝึกงานเลือกที่ไหนบ้าง
เคลียร์หมด ใช่ครับใช่ ตอนนั้นที่เลือกฝึกงานผมมีบริษัทจัดไฟ
อ่า
แต่ผมอะเล็งที่นี่ไว้ที่แรก
เอ้ยอย่าเพิ่งเรียนสายอะไรยังไม่รู้เลย
ผมเรียนนิเทศศาสตร์ภาพยนตร์ดิจิทัลครับ
อ๋อคือแบบเกี่ยวกับภาพยนตร์
ใช่ครับเป็นเป็นการสร้างสร้างหนังเป็นผู้กำกับอะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่าประมาณนั้นก็เฮ้ยเคยเขียนบทด้วย
ใช่ใช่เขียนบทมันมีเรียนเขียนบท
อ๋อมีเรียนเขียนบทมีเรียนอะไรด้วยนั้นบอลก็เขียนบทได้
ใช่ครับ เขียนบทได้
เขียนบทได้คิดโอ้คิดได้หลายบทเลย
ใช่มันจะเป็นมีให้เล่าเป็นสาม step
อ่า
อ่าจะมีเล่าเปิดเรื่องเล่าปมคลี่คลายปมอะไรพวกนี้
นาปมอ่า ก็ก็ก็ผ่านมาหมดแล้วช่วงนั้น
ใช่ครับผ่านมาหมดแล้ว
ก็แล้วทำไมคิดยังไงได้มาฝึกงานที่นี่
ผมส่งสมัครอะแค่ที่นี่ที่เดียวกับอีกที่หนึ่งคือพี่เซ็นให้
อ๋อเหมือนมีเส้นมีสายเส้นคือสามารถเข้าได้ทำไมถึงเรียกมาที่นี่ทำไมไม่ไปที่เส้นนั้น
ใช่ใช่ใช่ ติดตามพี่เดชมาก่อนหน้าอยู่แล้วก็เลยติดตามมาแกมาตั้งแต่ตอนแกทำคลิปแกล้งคนไทย
อ่าคือ อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยแม่งเกรียนดีว่ะเกรียนดีชอบผมชอบดูคลิปที่แม่งแบบทะเลนทะเลน
อ่าเรียน
กวนๆแกล้งๆก็เลยช่วงนั้นดูพี่เนทบ่อยมันตรงกับช่วงที่ผมกำลังจะฝึกงานพอดีแล้วมีประกาศรับสมัคร
ก็สมัครเข้ามาเลย
ผมก็เลยสมัครเข้ามาแต่ตอนที่ผมสมัครอะพี่มันคือวันวันที่เขาติดต่อมาคือวันสุดท้ายที่ผมต้องส่งให้มอ
อ่า อ๋อเหมือนเหมือนอ่าบอกไปก่อนพี่ก๊อฟเป็นคนเลือกเด็กฝึกงานตรงนั้นโทรไปวันสุดท้ายเลย
วันสุดท้ายเลย
ตอนนั้นเองจะส่งที่อื่นไปก่อนไหม
ก็คืออีกที่หนึ่งมันได้แน่นอน
มันได้แน่นอนนะ
ผมส่งไปที่เนี่ยส่งมาแล้วสองอาทิตย์ไม่ตอบ
อืม ไม่ตอบ
ไม่ตอบเลย
เงียบกริบเลย
แม่งผมรอจนสมมุติวันที่สิบหกผมต้องส่งให้มอ
อ่า
ผมรอจนถึงว่าวันที่สิบหกผมกะว่าทำไมมาวันเนี้ยตอนเย็นน่ะผมค่อยส่งให้มอ
อ่าก็ส่งให้มอเลย
ก็มาเลยกิ้งสิบเอ็ดโมงตอนแรกเขาโทรมาแปดโมงไม่ได้รับ
เออไม่ได้รับก่อน
ไม่ได้รับ
โทรแปดโมงไม่ได้รับก่อนแล้วเองโทรกลับ
ผมไม่ได้โทรกลับผมคิดว่าเบอร์แปลกไม่โทรเลยผมไม่ได้โทรกลับกลัวเป็นเอ๊ะคอเซนตรงคอเซนเตอร์หรือเปล่าก็ไม่ไม่โทรเลยเพราะคิดว่าคงจะตอบเมล
อ่า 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 อ่าตอบเมลดีกว่าเขาโทรสัมภาษณ์แล้วเขาโทรไปตอนสิบเอ็ดโมงว่าไงใช่พี่ก๊อฟโทรไหม
ใช่ โทรมาใช่เสียงพี่ก๊อฟ
อ่าพี่ก๊อฟไม่โทรอ่าเสียงพี่ก๊อฟโทร
เขาโทรมาฮัลโหลผมจำเสียงแกได้แบบพอได้ยินเสียงแกปุ๊บผมลุกเลยกำลังกินข้าวอยู่
เออ เออเออ
ลุกฮัลโหลครับพี่
<laughs> แล้วพี่อ่า
พี่พี่จากมาเมเนใช่ไหมพี่ก๊อฟ
เออเอออย่างนี้เลยแล้วเขาว่าไง
อุ้ยเขาก็บอกว่าเออส่งฝึกงานมาเนี่ยทำอะไรเป็นบ้าง
อ่า
ผมก็บอกว่าผมอะทำพอเป็นผมต่อไม้ได้
อืม อ่า
เอ่อผมทำทำฉากงานรับปริญญามาก่อนแล้วก็ผมบอกว่าผมพ่นไฟได้
อืม อ่าบนไฟได้ <laughs> บนไฟบนไฟมีคลิปมีคลิป แล้วแกว่าไงบ้างตอนนั้น
แกก็บอกว่าแล้วกล้องใช้เป็นไหมตัดต่อได้ไหมผมก็บอกว่าตัดต่อไม่ได้ครับแต่กล้องมี
อืม
record เป็นครับ
<laughs> record เป็นแล้วแกยังไงต่อตอนนั้น
แกก็บอกว่าตอนนี้กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่สะดวกมาฝึกงานเนี่ยเร็วสุดวันไหนผมก็บอกว่าพรุ่งนี้ผมไปได้เลยครับพี่
อ๋อบอกงี้เลย
ผมบอกอย่างนี้เลยพรุ่งนี้ไปได้เลยครับพี่
อ่า แล้วแกว่าไง
แกก็บอกว่างั้นเอาเป็นปลืนดีกว่าเดี๋ยวให้
เออมัน
เตรียมตัววันหนึ่ง
อ่าวันที่บอกเองคลิปที่เข้ามาปุ๊บเองเจอคลิปอะไรก่อนที่เข้ามาเจอที่กำลังถ่ายเลย
ผมเจอ ตอนที่เข้ามาเจอกำลังถ่ายคือไอ้ตกเก้าอี้เก้าอี้มอนะ
เออ อ่าพี่มอนะ
เจอเข้ามา
อีพีใคร
ไอ อี พี ที่ตกขี้อ่ะพี่เป็นพวกพี่เล่นกันเอง
อ๋อพวกพี่เล่นกันเองนะ
ใช่ตกดินอ่ะ
อ๋อตกดินน่าจะ นั่นคือเข้ามาครั้งแรก
ใช่อันนั้นเข้ามาแล้วคลิปแรกที่เจอ
อ่าคลิปแรกที่เจอ
ก็พอเข้ามาปุ๊บพี่ถ่ายคลิปนั้นเลย
ถ่ายคลิปนั้นเลยวันนั้นคือวันแรกที่มาฝึกงาน
ใช่ครับวันแรกที่มาฝึกงานเลย
ฝึกงานเกี่ยวกับอะไรบ้างตอนนั้นลืมแล้วกู
ตอนนั้นตอนนั้นผมฝึกงานเป็นพ็อปพี่ก๊อฟเป็นหัวหน้าพ็อป
อ่าพี่ก๊อฟเป็นหัวหน้า พี่ก๊อฟเป็นหัวหน้าเพราะพี่ก๊อฟก็ดูแลน้องๆเนี่ยแต่ก็มีจับกล้องบ้าง
ใช่ ใช่ครับมีจับกล้องบ้าง
ถ่ายกล้องบ้างแล้วตอนนั้นฝึกงานประมาณกี่เดือน
สามเดือน
สามเดือนแล้วได้ดูได้ดูที่อื่นไหมได้ดูว่าจะไปสมัครงานที่อื่นหรือไม่ดู
ไม่ได้ดูเลย
คิดว่าคิดว่าที่นี่จะรับไหมตอนแรก
ตอนนั้นผมก็ลังเลอยู่ว่าเขาจะรับหรือเขาไม่รับแต่ผมคิดแค่ว่าขยันแม่งให้สุดรับไม่รับช่างแม่งถ้าไม่รับก็เดี๋ยวค่อยไปหาที่อื่น
อ่า แล้วใครเรียกไปคุยเรื่องรับงานคนแรก
พี่เนท
พี่เนทเรียกไปคุยว่าถามเขาถามว่าไงบ้าง
ใช่ครับ พี่เนทถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างฝึกงานเขาก็จะถามว่าดีไม่ดีชอบไม่ชอบแล้วเขาก็ถามว่าอยากอยู่ต่อไหมก็ถ้าอยากอยู่ต่องั้นหวังไว้ว่าว่าเงินเดือนเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอกาสไปคิดมาก็คืออยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็เอามาเสนอ
อืม อ่า แล้วก็ ก็เสนอพี่เนทปุ๊บแล้วตอนนั้นดีใจไหมที่พี่เนทบอกอุ้ยกูจะได้ทำงานที่นี่แล้ว
อุ้ย ตั้งแต่ประโยคที่ว่าสนใจไหมที่จะอยู่ต่อ
อ่า อ่า
อันนั้นแค่นั้นคือเรื่องเงินเดือนคือไม่ใช่ปัญหาแล้วอะ
คือแบบว่ากูกูยังไงกูต้องอยู่ต่อแล้วที่นี่ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นดีใจมากพี่เพราะว่าไอ้ช่วงที่เราฝึกงานอะผูกพันมากสนุกมาก
อ่า อ่า
โหตอนนั้นมีอยู่ไม่กี่คนเองมีแค่พวกพี่มีเด็กฝึกงานมีผมมีบิ๊กแล้วก็มีโล
เออมีโลอีกคนหนึ่ง
มีแค่นั้นเองมีสามคน
มีแค่มีรวมๆกันไม่ถึงสิบเอ็ดคนประมาณสิบเอ็ดคนทั้งออฟฟิศมีแค่สิบเอ็ดคนตอนนั้นอ่ะแล้วตอนนั้นบอลทำหน้าที่ตัดต่อ
ใช่ ใช่ ผมเป็นพ็อปก่อน
อ่า
แล้วก็ไปตัดต่อช่องเน็ตหมีเป็นพ็อปเป็นตัดต่อแล้วก็เป็นตากล้อง
ตัดต่อ เป็นตากล้องคือตัดทำคือตอนนี้คือฝึกงานจบอ่ะบอลเริ่มทำทุกอย่างแทบจะได้หมดเลยตอนนั้น
ใช่ครับ ก็ตอนนั้นเป็นหมดเลย
แล้วพอรับฝึกงานมาพี่เนกก็ให้ช่วยตัดต่อ
ใช่ครับ
ทำพ็อปช่วยย้ายของช่วยอะไรหลายอย่างแล้วยังไงได้มาเป็นนักแสดงในช่อง
มันต้องย้อนกลับไปก่อนพี่ผมเล่นเป็นตัวละครในช่องที่ปัจจุบันนี้เป็นช่อง
อ่า
เอ็ม เอ็ม เอ็น Channel
อ่า
อ่ะตอนนั้นผมเล่นเล่นในนั้นช่องนั้น
อ่าเล่นในนั้นอยู่ช่วงแรก
แล้วพอ พี่ต่อยมวยพี่ก๊อฟแยกออกไปทำของแกเอง
อ่า พี่พี่ก๊อฟแกนั้นออกไปแล้วคือพูดง่ายอย่าผมโยงให้เลยในช่องมันเนี่ยเหลือตัวละครน้อย
ใช่
จะไม่มีคนเล่นแล้วช่วงนั้นก็มีพี่เอ็มพี่ชาร์ปเออเพียวพี่เนท
ใช่ พี่เพียว แล้วก็มีพี่บอยอีกคนแต่ตอนนั้นพี่บอยก็
พี่บอยไม่ค่อยได้มา
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มา
มันก็เหลืออยู่มันสี่ห้าคนมันน้อยแล้วผมไม่อยู่ด้วย
สี่คน พี่นายชกมวย
ชกมวยด้วยบอลเลยดึงเข้ามาเขาเลยดึงบอลเข้ามาคลิปแรกคือคลิปอะไรออกแบบจริงๆเลย
ใช่ครับ คลิปแรกคือสวนสัตว์ยี่สิบสี่ชั่วโมงสวนสัตว์
เขาเขียวไหม
ใช่ใช่ที่เขาเขียวครับ
เขาเขียวอันนั้นคือคลิปแรกในช่องที่แบบจริงจังที่มาตัวแทนนั่นคือคลิปแรกเลยแล้วเป็นไงบ้างตอนนั้น
คลิป คลิปแรก โดนยับ
โดนยับเลย
โดนยับเหมือนรับน้อง
แต่ดีที่ไม่มีกูไม่มีนะแต่พูดถึงมันก็สร้างตัวละครใหม่คือบอลตอนนั้นแล้วเป็นไงบ้างนี่ความคิดไหมหรือว่าตอนนั้นแค่ไปแสดงแทนเฉย
พี่เนทมาคุยก่อนแล้วว่าเออหลังจากนี้เดี๋ยวบอลต้องไปแสดงอยู่หน้ากล้องก็ตื่นเต้นพี่ปกติที่แบบเล่นหน้ากล้องอะคือเรามีคัดมีซีนมีบท
อ่า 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 อ่าใช่
แต่อันนี้คือมันเป็น YouTube มันไม่มีอะไรเลยมันเรียวๆหูยี่สิบสี่แรกผมโคตรเงียบอ่ะ
เดียวเดียว คือแบบไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่นอะไรเลย
ใช่ใช่ไม่
พี่พี่จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะมันมันบอกกับพี่ว่ากูไม่อยากตัดต่ออยากกลับไปทำพร้อมจับพัดจะผูเด็กอะเอาขึ้นมาเลยดีกว่า
ไม่ได้พูดไม่อะไรเลย เอาขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นมาเลยอ่ะแล้วเป็นไงบ้างแสดงแสดงแรกแสดงแรกบอลอาจจะยังตื่นเต้นอยู่มั้งตอนที่บอลแสดงอ่ะผมไม่อยู่ไงผมไม่ต่อยมวยบอลเข้ามาผมไม่รู้ไงว่าเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นมันไม่รู้จะพูดอะไรพี่มันแบบถ่ายคลิปแรกถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะไอคนนี้ก็พูดไอคนนี้ก็พูดไอตัวใหม่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ยืนเงียบเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาอยากให้เราไปยืนตรงนู้นเราก็ไปยืนอยากเล่นอะไรก็เล่นเล่นหมด
อ่า แล้วคุณคิดไหมว่าแฟนคลับอ่ะเขาติดตามในคลิปไหนมากที่สุดในตัวคุณ
มากสุดน่าจะเป็นซ่อนแอบ
ซ่อนแอบ
ซ่อนแอบ
คือซ่อนแอบคลิปแรกที่เล่นที่ไหนจำได้ไหม
พี่จำไม่ได้
น่าจะน่าจะยากนะ
จำไม่ได้อ๋อน่าจะเอ่อซ่อนแอบโรงแรมโรงแรมที่พัทยาพี่
อันนั้นก็แต่ผมบอกก่อนนะคือบอลอ่ะมันเทพแห่งการซ่อนแอบอยู่แล้วเล่นสิบคลิปถ้าเกิดมันแอบสิบคลิปมันอาจจะรอดประมาณแบบเก้าคลิปเลยแบบว่าโหดมากแล้วเป็นไงบ้างทำไมคุณถึงแอบโหดคิดยังไงถึงแอบโหดขนาดนี้
ผมคิดแค่ว่าที่ที่ผมจะเข้าไปบังตัวมิดแล้วเป็นที่ที่คนไม่อยากจะเข้าไปหาแค่นั้น
อ่าอันนั้นคือแบบว่าในในในความคิดของบอลนะเพราะว่าหลายคนใจไม่เหมือนกันแต่บอลคือแบบว่าเทพที่สุดแอบเทพที่สุดแล้วเป็นไงบ้างจนถึงทุกวันนี้ได้มาอยู่ในช่องพี่เนทแบบจริงจังแล้วเต็มที่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ มองย้อนกลับไปอ่ะพี่มัน
อ่า
มันรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะโตขึ้นมา
อ่า
โตขึ้นมาสูงตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่ที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ดีใจอ่ะดีใจ
อืม แล้วตอนนี้คุณมีหน้าที่อะไรในในในบริษัทพี่เนทตอนนี้
ตอนนี้ผมมีหน้าที่ก็คือเตรียมคลิปครับก็กลับอยู่กับพี่บอยคิดคลิปกับพี่บอยเตรียมคลิปแล้วก็มีเกสอีกคนนึง
อ่า อ่า
ก็เตรียมคลิปเตรียมพ็อปแล้วก็แสดง
แสดงมันคิดเกมเตรียมอุปกรณ์การถ่ายคลิปคิดคอนเทนต์หลายๆอย่าง
ใช่ครับ ใช่
ก็ทีมช่องอันนี้คือหน้าที่ของทีมช่องอยู่แล้วทุกคนที่สังเกตที่ใครเป็นทีมช่องทุกคนที่ออกช่องพี่เนทจะมีหน้าที่แบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็จะมีคิดคลิปทำพ็อปบ้างนิดๆหน่อยเล่นคลิปแล้วก็คิดเกมเล่นอะไรช่วยกันคิดหลายๆอย่างขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งคิดเคยคิดไหมว่าจะมาเป็นจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ตอนแรก
ไม่เคยพี่ตอนนั้นไม่เคยคิดเลยเพราะว่าตัวละครมันเยอะไงตัวละครมันเยอะมากรวมกันก็เจ็ดแปดคนแล้ว
อ่า แค่คิดว่าได้อยู่ในทีมงานได้อยู่ใน
ใช่
ได้อยู่ทีมงานก็ดีใจแล้ว
แค่อยู่ทีมเบื้องหลังก็ดีใจแล้ว
อ่าแต่พอมาถึงวันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นแบบว่า
โชคดี
โชคดีด้วยแล้วก็ในจังหวะที่บอลเข้ามาเล่นด้วยได้เหมือนว่าถ้าเกิดบางคนนะพี่เน็กเคยแบบเหมือนว่าบางคนเคยคิดจะเอามาแล้วแต่มันเล่นไม่ได้บางทีแกก็ไม่เอามาแต่อันนี้คือบอลคือแบบเข้ามาเป็นตัวหลักเลยนะน้อยคนมากที่จะเข้ามาเป็นตัวหลักเหมือนผมอะเอาตอนนั้นมีเขามีครบแล้วแต่ว่าแค่แค่จังหวะที่แฟนคลับชอบแล้วก็พอเล่นกับทีมเขาได้ก็แล้วเป็นไงตอนนี้ได้ดูการพัฒเพราะบอลอยู่ในอยู่ในตั้งแต่เจ็ดสหายแรกอะเจ็ดสหายแรกอยู่หมดจนถึงทุกวันนี้เป็นไงบ้างในทีมงานแบบว่ารวบรวมบริษัทไม่มีตรงนี้มีถึงสี่สิบคน
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ โอ้
การพัฒนาเพราะว่าบอลได้ไปอยู่ออฟฟิศใหม่แล้วบอลมาเป็นแบบเด็กฝึกงานช่วงแรกอะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ออฟฟิศเรามาพัฒนาถึงแค่ไหนแล้ว
โหตอนที่ผมมาฝึกงานอ่ะมีโกดังเดียวสนามมวยในโกดังสนามมวยตั้งอยู่ข้างหน้านี่เลย
ตั้งอยู่ข้างหน้าใช่
แล้วก็ตรงนี้ที่ทำงาน
อ่ะตรงนี้นะบนห้องที่เราอยู่นะ
ห้องใหญ่เลยครับ นี่คือแต่ก่อนแต่ก่อนอธิบายสั้นๆ เอ็ม พี แอล Sharp เขาก็ตัดต่อช่อง My Minute
มันจะมีแค่โกดังเดียวสนามมวยซ้อมมวยแล้วก็มีเนี่ยโกดังที่นั่งถ่ายเนี่ยตัดต่อ
ใช่ครับไปตัดต่อพี่ได้อยู่ห้องนี้
แล้วพี่เนสจะอยู่ห้องนี้ พี่เนสจะอยู่ห้องนี้กระจกใสกระจกใสแล้วก็ห้องต่อไปก็ห้องบนเป็นฟิตเนสเป็นเวทีมวยจนถึงปัจจุบันนี้
ข้างบนเป็นฟิตเนส ปัจจุบันนี้แบบโตแบบ ไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้พี่
อ่า
อยู่ๆก็โตขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อันนี้กี่อันนี้แล้วกี่ปีพี่เราไม่อยู่นี่กี่ปีแล้วนะ
สาม
สามไหมสามปีไหม
สามปีกว่าสี่แล้ว
จะสี่แล้วจะเข้าสี่เลยนะพูดถือว่าเร็วนะถือว่าโคตรเร็วเลยนะแล้วอยู่นี่ที่ผมทำงานนี่เนี่ยผมไม่รู้สึกเบื่อออฟฟิศเลยแม่งเหมือนออฟฟิศแม่งขยายไปเรื่อยแต่ก็อยู่โกดังเดียวน่าจะเบื่อนะเพราะว่ามันมีโกดังเดียวไงแต่นี้พอแบบขยายไปแล้ว
มันเพิ่มซ้ายขวา
ใช่แล้วเจอแบบคนใหม่ๆเข้ามาเยอะตอนนี้บริษัทมีประมาณสี่สิบคนนะ
สี่สิบกว่าคน
สี่สิบคนแล้วนะคือแบบโหดมากพัฒนาโหดมาก
โหดมากผมไม่เคยคิดว่าโตขนาดนี้ตอนนั้นพี่เนยเคยพูดเล่นๆว่าทีมจะไม่ต้องมานั่งตัดต่อ
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวจะมีคนตัดต่อพวกคุณแค่แสดง
อ่าใช่มันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าพี่เนทอยากเขาเรียกว่าอยากพัฒนาแหละเพราะว่าแต่ก่อนทีมช่องเขาก็จะมีตัดต่อมีอะไรทำทุกอย่างไงตอนนี้พี่เนทก็ตัดต่อมาเอาคนทำหน้าปกมาอะไรทำมาจนพัฒนาแบบโคตรใหญ่อันนี้คือในออฟฟิศอย่าพูดถึงเรื่องคลิปนิดนึงตั้งแต่แสดงมาชอบคลิปแบบไหนมากที่สุด
ใช่ ผมชอบคลิปไล่ล่าไล่จับแบบวิ่งไล่จับกันเหมือนเป็นกิจกรรมผมชอบแบบนั้นมาก
อ่า อ่า แบบนั้นมากที่สุด
แบบผมวิ่งไปแปะพี่พี่เป็นพี่ไล่คนอื่นอันนี้ผมโคตรชอบเลย
อ่า อ่า อันนี้คือบอลชอบแบบนี้
ผมชอบแบบนี้มาก
แล้วก็มีคลิปอะไรอีกไหม
ซ่อนแอบจริงๆผมไม่ได้ชอบนะ
ไม่ได้ชอบใช่ไหม
ผมตื่นเต้น
อ่าตื่นเต้นว่าเขาจะเจอหรือเปล่า
ใช่มันตื่นเต้นมันลุ้นแต่ผมแค่แอบไปเฉยแต่ผมไม่ได้ชอบซ่อนแอบ
อ่า คลิปที่แสดงมาชอบคลิปไหนมากที่สุดเลย
ผมชอบยี่สิบสี่ชั่วโมงแพกลางแม่น้ำไม่ใช่กลางทะเลนะพี่
แพกลางแม่น้ำอ่าใช่แพกลางแม่น้ำที่อยู่จังหวัดกาญที่ปล่อยตามไหลอ่ะ
ใช่ใช่ อันนั้นมันรู้สึกว่าสนุก
อ่า
ตลอดเวลาเลย
คือแบบมันได้ลุ้นเหมือนเหมือนเราดูหนังแอคชั่นนะทุกคนแม่งคือหันแบบว่ามาพักงีบนี่ไม่ได้มันคือแบบปัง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 ตลอดอ่ะ
ใช่ ใช่ พี่พายเรืออยู่ๆแกก็ทิ้งแพแล้วแกก็ขับไปอ่ะ
อ่าใช่คือแบบมันมันได้ลุ้นทุกวินาทีชอบแบบนั้นชอบผจญภัย
ใช่ใช่ครับชอบผจญภัย
ก่อนจะจบคลิปนี้เดี๋ยวให้บอล
ครับ
ฝากถึงทีมงานในช่องนักแสดงหน่อยมีพี่มีพี่เอ็มมีอะไรเริ่มเป็นคนแรกพี่เนท
ครับ โอ้พี่เนทอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องฝากอะไรแกเลยแกโคตรเก่ง
อ่า อ่า
ผมทำงานมาน้อยนะพี่ผมทำงานแต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำงานมาผมจะไม่เจอหัวหน้าเลยแต่อันนี้เป็นที่แรกที่ทำงานแล้วเจอหัวหน้าพูดคุยกับหัวหน้าเหมือนเพื่อน
สัมผัส อ่า เล่นกับหัวหน้าพูดคุยได้เจอ
ใช่เล่นเล่นทุกอย่างได้ก็คืออันนี้เขาไม่มีอะไรเลยคือแบบเขาเก่งอย่างเดียวเก่งแบบเก่งมาก
อ่า คนที่สอง
คนที่สอง
พี่ชาร์ป
อ่ะพี่ชาร์ป
พี่ชาร์ปก่อน
พี่ชาร์ปเป็นคนที่ตลกมีมุกตลอดอายุแกห่างมากเกินไปจนบางทีมุกที่แกเล่น
เนี่ย
<laughs> ยังไม่เกิด
มาแต่ผมบอกไว้ก่อนนะพี่ชาร์ปนะเขาไม่ถือเลยนะเขาเล่นเหมือนเราได้ปกติเล่นได้ปกติแต่แค่บางทีอะแกไปดู
ใช่ครับ
จำมา
ใช่มุกมุกบางทีแกจะเก่ามากแบบโคตรเก่าเลย
จำมุกมา เอาไปโคตรเก่า ใช่อันนี้คือพี่ชาร์ปต่อไปพี่เอ็ม
ใช่ครับ โอ้พี่เอ็มอันนี้เป็นสีสันอีกคนหนึ่งจะไม่มีมุกจะตลกทางร่างกายตัวเองโดยเฉพาะคือแกเป็นคนที่ใช้ร่างกายตัวเองในการแบบในการเล่นทุกอย่างได้หมดทั้งทั้งที่ร่างกายมันเป็นของแกมันคือมันคือใหญ่มันทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยได้แต่แกเป็นคนที่กูทำได้
อ่า อ่า อ่ามันใหญ่อ่า อ่า
กูอ้วนเดี๋ยวกูทำได้พี่เอ็มเป็นคนที่มีความพยายาม
เพียว
คนนี้ผมเป็นห่วง
นะเป็นห่วง
<laughs> คนนี้ผมเป็นห่วงพี่เพียวเก่งนะพี่เพียว
มันเก่ง
พี่เพียวโคตรเก่งพี่เพียวฉลาดในเชิงวิชาการอย่างพี่นายเนี่ยอะเดี๋ยวเปรียบเทียบพี่นายฉลาดไหมพี่นายฉลาดแต่พี่นายฉลาดในการใช้ชีวิตแต่พี่นายไม่ได้ฉลาดวิชาการแต่พี่เพียวอะกลับกันเลยคนละขั้วเลยฉลาดวิชาการแต่ใช้ชีวิตไม่เป็น
อ่า ฉลาดมันฉลาดมากทุกคนแต่มันมันฉลาดแบบโง่ๆทุกคนนั้นไม่แกล้งบ้านะแต่ก็เอาให้บอลต่อ
มีคนเดินมาถามว่าธงอันนี้ประเทศใครพี่เพียวจะตอบได้พี่นายจะตอบไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีคนเดินมาแล้วอยากได้คำตอบว่าถ้าเกิดจะมัดเชือกแบบนี้ต้องทำยังไงพี่เพียวจะตอบอะไรแบบนั้นไม่ได้เลยแต่พี่นายจะทำได้
เอาแค่ง่ายๆมันใช้จุดได้เปรียบของที่มีอยู่ไม่เป็นเหมือนนะทุกคนเหมือนว่าถ้าเกิดมันเป็นวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกับผมนะไปส่งเยาวราชหน่อยผมหาทางไปเยาวราชไม่ได้แต่ผมจะเปิด map แต่ถ้าเกิดเพียวเพียวบอกไปได้ผมเคยไปมันมีโทรศัพท์มันไม่เปิด map มันจะไปด้วยตัวมันเอง
ไม่เปิดแบบ จะอ่านป้าย
มันจะอ่านป้ายแต่ผมบอกไว้ก่อนนะเวลาที่ผมไปเร็วกว่ามันแต่มันมันก็บางทีมันก็ไปถูกบางทีมันเก่งแต่มึงทำไมไม่เสียสละไปให้ถูกไปให้เร็วไม่ต้องหลงเพื่อมั่นใจเหมือนคลิปล่าสุดไงเอาลงได้นะที่พี่กอล์ฟให้มันดู จี พี เอส
กูดูไม่เป็นกูขับมอเตอร์ไซค์
มันไม่ควรมันไม่ควรตอบแบบนี้ทุกคนก็กูดูไม่เป็นแต่กูขับมอไซค์อ่ะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะ จี พี เอส เนี่ยคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะดูเก่งมากตอนที่ผมขับอ่ะผมไม่ใช้แม้กระทั่งกิฟต์หนีบ
อ่า อ่า
ผมใส่หูฟังแล้วฟังแค่เสียง
ใส่หูฟังอ่าว่าเลี้ยวไหนเลี้ยวไหน
ใช่มันบอกว่าแบบเจ็ดร้อยเมตรโอเคชิดเลนซ้ายเลนขวาก็คือฟังจากเสียงยังไงโอ้โหฟังเสียงอ่ะฟังเสียงได้ขนาดนั้นดูมันก็ต้องได้มากกว่านั้นอ่ะ
เนี่ย อ่า อ่ะผมบอกก่อนนะตอนนี้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยต่อให้คุณเก่งแค่ไหนแม่งยังต้องเปิด Google Map เลยตอนเนี้ยเพราะมันไม่เหมือนแต่ก่อนไง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ไม่เหมือน
แต่ก่อนแม่งขับหลงมันยูยูเทิร์นนะไปอันนี้ขับหลงขึ้นทางด่วนจบต่อไปเอาพี่ก่อน
ใช่ ของพี่นายอันนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรเลยพี่แม่งใช้ชีวิตโคตรเก่งจริงๆพี่ใช้ชีวิตเก่งพี่หาเงินเก่งมีวุฒิภาวะแล้วก็คือเอาตัวรอดได้
อ่า โอ้โหไม่รอดไงได้ลูกสองคนเลย
ใช่มีลูกแล้วมันมันบังคับแล้วว่าต้องโตแล้ว
ต้องใช่ต้องโต
ใช่แต่ของพี่เพียวเขาเขาเหมือนอาจจะเพราะว่ายังไม่มีภาระก็เลยยัง
มีภาระมีจริงๆอ่ะทุกคนมีภาระหมดต่อให้ทุกคนไม่มีลูกอ่ะแต่มันมันนั่นแหละมันตัวมันก็มันคิดได้พี่บอย
พี่บอยนี่เป็นพี่ชายที่เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยพึ่งได้ทุกเรื่องเลยนะแม้กระทั่งเรื่องเงินก็ได้มั้ง
ได้ได้โทษโทษ
ดูดูทรงนี้เรื่องเงินที่พี่บอยก็คือมาหมดอ่ะก็คือ <laughs> เอาก่อนเลย
โทรหาเอ้ยอย่าอย่าทำคลิปด้วยโทรยืมเงินคนเฮ้ยบอกไม่ได้ทีมงานแม่งนั่งอยู่เต็มเลย
ก็คือพี่บอยคือบอยเป็นพี่ชายที่อ่ะโอเคถ้ามีปัญหาถ้าเพื่อนพ้องน้องพี่มีปัญหาพี่บอยช่วยได้
โอเคครับก็อยากให้บอลฝากถึงแฟนคลับหน่อยปีนี้ทำอะไรหรือฝากแฟนคลับอะไรหน่อยเอ้ยมีธุรกิจอะไรไหมตอนนี้เออลืมถามตอนนี้มีธุรกิจอะไรบ้างมีไหม
ผมไม่มีธุรกิจครับมีแค่ช่องตัวเอง
นะ มีช่องตัวเองอยากขึ้นมาแล้วมี cast เกมบ้างบางครั้งมี
มีบ้างมีบ้างครับ
มี cast เกมบ้างนะ
แต่ช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ามันทำในอีกที่นึงไงมันทำในอีกแอปนึง
อ่า อ่า
และแอปนั้นแม่งมีปัญหานู่นนี่ผมเล่นเกมพี่เกมยิงปืนแม่งให้ใส่ชื่อนะชื่อเกมนี้แม่งขึ้นตื่นตระหนกตกใจ
อ่า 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 ไม่ได้กูขอให้มีแอปที่อื่นมาดีกว่านี้ โอเคก็ธุรกิจไม่มี
ครับ
แต่ตอนนี้ก็เป็นอนาคตก็ต้องคิดว่าคิดอะไรไหมอนาคตว่าอยากมีธุรกิจอะไร
ผมอยากมีธุรกิจแต่เป็นธุรกิจที่ไม่ใช่ค้าขายผมอยากผมอยากเป็นอสังหามากกว่า
อ่าเหมือนมาซื้อไปซื้อซื้อมาขายออกมา
ใช่ครับซื้อซื้อมาให้เขาเช่าหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อ่า นี่มึงก็ซื้อโทรศัพท์เอง โอเคก็ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณบอลมากๆครับที่มาเป็นแขกรับเชิญใน อีพีนี้นะก็ติดตามพวกเราได้เลยในช่องโค้ชนายหรือช่องไมเนสหรือช่องน้องเอวานะเพิ่มความสนุกให้พวกคุณแน่นอนโอเคไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ครับ